สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง วันนี้จะขอพาทุกท่านมาฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยตายไปแล้วถึงสามวันสามคืน เหตุการณ์นั้นเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล กลายเป็นบทเรียนที่สำคัญต่อตัวเขาและคนรอบข้าง ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ ลุงชิด ชายวัย สามสิบแปด ปี เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ทำงานหนักทุกวัน เขาเป็นเสาหลักในการเลี้ยงดูลูกเมีย ลุงชิดทำงานก่อสร้างกลางวัน และรับจ้างทั่วไปในตอนกลางคืน บ่อยครั้งที่เขาดื่มเหล้าเพื่อผ่อนคลายความเหนื่อยล้า และสูบบุหรี่จัดจนกลายเป็นนิสัยที่ขาดไม่ได้ แม้คนในครอบครัวจะเตือนเขาหลายครั้ง แต่ลุงชิดก็มักจะพูดด้วยรอยยิ้มว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันยังหนุ่มยังแน่นอยู่ แข็งแรงจะตายไป แต่ใครจะรู้ว่าความประมาทในคำพูดนั้นจะนำพาเขาไปสู่ประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม วันหนึ่งหลังจากทำงานทั้งวันและดื่มเหล้าจัดกับเพื่อนฝูงในตอนเย็น ลุงชิดรู้สึกเหมือนร่างกายอ่อนแรงผิดปกติ เขาแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก และเหมือนมีอะไรบางอย่างบีบรัดจนทรุดลงต่อหน้าภรรยาและลูกเล็กๆที่กำลังนั่งเล่นอยู่ในบ้าน ภรรยาพยายามพยุงตัวเขา แต่ไม่นานลุงชิดก็หมดสติไป เขาถูกนำส่งโรงพยาบาลในคืนนั้น แต่แพทย์กลับพบว่าไม่มีสัญญาณชีพจร ทุกคนคิดว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ญาติญาติเตรียมจัดงานศพอย่างเร่งด่วน แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ คือในขณะที่ร่างของเขานอนแน่นิ่ง ลุงชิดกำลังพบกับเหตุการณ์ที่น่ากลัวในโลกหลังความตาย ในความฝัน หรืออาจจะเรียกว่ามิติอื่น ลุงชิดพบว่าตัวเองยืนอยู่ในสถานที่อันมืดมิดและวังเวง เสียงโซ่ตรวนดังก้องในความเงียบ รอบข้างเต็มไปด้วยคนแปลกหน้าที่หน้าตาหม่นหมอง มีบางคนร่ำไห้ บางคนถูกลงโทษด้วยการจับมัด และเฆี่ยนตี เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดสร้างความสะพรึงกลัว จนเขาแทบขยับตัวไม่ได้ ไม่นานนัก เขาเห็นชายร่างใหญ่ในชุดสีดำ เดินมาพร้อมกับสมุดเล่มหนึ่งที่ดูเก่าแก่และหนักหนา มานี่ เจ้าคนบาป เสียงนั้นดังขึ้น พร้อมกับมือหยาบกร้านที่ลากเขาไปข้างหน้า เขาถูกพามายังที่แห่งหนึ่งที่มีโต๊ะขนาดใหญ่ตั้งอยู่ เบื้องหลังโต๊ะนั้นเป็นชายชราที่มีใบหน้าเคร่งขรึม สวมชุดสีขาว มือของชายชราถือคทาที่ดูน่าเกรงขาม เจ้าชิดพนารักษ์ เสียงเรียกชื่อทำให้เขาสะดุ้ง ลุงชิดรีบพนมมือไหว้ ก่อนจะอธิบายด้วยเสียงสั่นเครือ ผมยังตายไม่ได้ครับ ลูกผมยังเล็ก เมียผมยังต้องการผมอยู่ ขอเวลาผมหน่อยเถอะครับท่าน ชายชราเปิดสมุดและอ่านเรื่องราวในอดีตของลุงชิด เขาอ่านทุกบาป ทุกการกระทำที่ลุงชิดทำไว้ ทั้งความดื้อรั้น การทำร้ายสุขภาพตนเอง การละเลยคำเตือนของคนที่รัก ภาพในสมุดค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้า เหมือนจอภาพยนตร์ มันทำให้เขาเห็นภาพของลูกเมียที่ร้องไห้อยู่ข้างศพของเขา ภรรยาของเขาสูญเสียเสาหลัก และลูกๆต้องเผชิญกับอนาคตที่ไม่มั่นคง หลังจากที่ลุงชิดอ้อนวอนขอชีวิตด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจ เขาก็เห็นชายชราผู้ตัดสินคดีนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เจ้ายังไม่ถึงเวลาสิ้นอายุขัย แต่เจ้าต้องรู้ว่าชีวิตของเจ้าเหลือเพียงสิบปีเท่านั้น จงใช้เวลาที่เหลือสร้างความดี และชดเชยบาปกรรมที่เจ้าเคยทำมา หากครบกำหนดแล้ว เจ้ามีบุญมากพอ เจ้าจะได้ไปในทางที่ดีกว่านี้ แต่หากเจ้ายังละเลยอีกครั้ง เจ้าจะต้องพบกับชะตากรรมที่เจ้าเคยเห็นในวันนี้ ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็สาดเข้ามา จนทำให้ลุงชิดหลับตา และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงแรกที่เขาได้ยิน คือเสียงร้องไห้ของภรรยาและลูก ที่กอดเขาแน่นอยู่ข้างเตียงโรงพยาบาล หลังจากฟื้นขึ้นมา ลุงชิดรู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไปในตัวเขา มันไม่ใช่แค่ร่างกายที่ฟื้นคืน แต่เป็นจิตใจที่เปลี่ยนไปด้วยความตั้งมั่น เขารวบรวมซองบุหรี่และขวดเหล้าทั้งหมดในบ้าน เผามันทิ้งต่อหน้าภรรยาและลูกๆ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า พ่อจะไม่แตะมันอีกแล้ว ชีวิตพ่อเหลือเวลาอีกไม่นาน จะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกและแม่มีความสุขที่สุด ในปีแรกลุงชิดเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเลิกดื่มเหล้าสูบบุหรี่ และหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ไม่ใช่เพียงเพื่อเขาคนเดียว แต่เพื่อครอบครัวที่เขารัก ปีที่สอง ลุงชิดเริ่มพูดคุยและให้กำลังใจคนที่ติดเหล้าหรือบุหรี่ในหมู่บ้าน และเล่าเรื่องราวประสบการณ์การเดินทางในโลกหลังความตาย พร้อมเตือนว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองตกนรกเหมือนที่ฉันเคยเห็นมา เพราะไม่มีใครช่วยเจ้าได้เลย นอกจากตัวเจ้าเอง ปีที่ห้า ได้เป็นส่วนหนึ่งของคณะอาสาช่วยเหลือในชุมชน เขาเป็นคนลงมือสร้างสะพานเล็กๆ ที่เชื่อมหมู่บ้านกับทุ่งนา เพื่อให้ชาวบ้านขนของไปขายได้อย่างสะดวกขึ้น ชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านและอำเภอ ปีที่สิบ ลุงชิดรู้สึกถึงพลังชีวิตที่ค่อยๆลดลง เขาจึงพาลูกเมียไปทำบุญครั้งใหญ่ที่วัดในจังหวัด พร้อมทั้งกล่าวคำอำลาอย่างอ่อนโยน เวลาของพ่อใกล้จะหมดแล้ว แต่พ่อดีใจที่ลูกและแม่ได้เห็นพ่อในแบบที่พ่อควรจะเป็น เมื่อครบสิบปีตามคำตัดสิน ลุงชิดจากไปในคืนหนึ่ง ขณะที่หลับ ครอบครัวของเขาจัดงานศพอย่างเรียบง่าย แต่ในงานนั้นเต็มไปด้วยผู้คนจากทั่วหมู่บ้านที่มาร่วมอาลัย พวกเขายกย่องเขาในฐานะคนดีที่เปลี่ยนแปลงชีวิต และช่วยเหลือคนอื่นอย่างแท้จริง เรื่องราวของลุงชิดก็เป็นอุทาหรณ์สำคัญที่เตือนใจเราว่าทุกชีวิตมีโอกาสแก้ไขเสมอ ตราบใดที่เราไม่ละเลยเวลาและโอกาสที่เหลืออยู่ สิ่งสำคัญคือการใช้เวลานั้นเพื่อสร้างความดีและส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง เมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิต เราจะสามารถจากไปอย่างสงบและภาคภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำไว้ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับคนที่คุณรักได้ฟังกันนะคะ เพื่อให้เรื่องราวดีๆเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆได้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง เหมือนกับลุงชิด สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนิมิตพิศวง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวลี้ลับ และเปี่ยมไปด้วยข้อคิดในเรื่องหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ